กรวดน้ำโยม กรวดใจบ้างก็ได้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนิสาคลัง เอวเมวิโจสินังเปตานังปะกปติ อิจิตังมติตังตุมหังคิปเมวสมิจโต สัพเพปเรสังกปาจันโทปนะโสยถา มณิโชติโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพโลโควินัสโต มาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทขายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนจังวัตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุอโนสุขังพลัง วันนี้มาหลายคนโยม มาจากบดละ
มาจากกรุงเทพขอรับ
ลือ เขาไม่ว่าเลย
ครับผม
ข้ามเขตเขาไม่ว่าเลย
ครับ
ไม่ว่าอะไร
ครับครับ มาทางบางเลนไม่มีไม่มีตรวจครับผมแล้วยาโยมก็ระวังกันแหละขอรับ
อืม
ครับผม <laughs> คิดถึงหลวงปู่แหละขอรับ
เลิกเลยต้องมา
ครับผม
แต่ที่ที่ตลาดเนี่ยกว้างใหญ่
ครับผม
ยังยังบรรทุกได้อีกหลายคน
ครับผม วันนี้พาคุณนายกัญจนากับสามีคุณชัยนรงค์มาด้วยแหละขอรับ
โอ
ขอหลวงปู่เมตตาด้วยเหรอขอรับ
้ อืม แล้ว ทุกวันแล้วทำงานอะไรอ่ะ
ทำงานซื้อขายหุ้นขอรับ
อืม เขาเปิดเจ้าเลยหุ้นอ่ะ
เปิดครับผม <laughs> ดีไหมครับหลวงปู่ครับ
เออก็ดีดิ
สาธุ
ตรงโน้นแล้ว มาที่ไหนบ้าง
มาจากที่ไหนบ้างขอรับหลวงปู่ถาม กรุงเทพมาจากกรุงเทพเยอะเลยครับผม
โอ้ น่าโกไม่ได้มาหลายวัน แล้วไอ้โรคภัยไข้เจ็บไอ้ไวรัสต่างๆอย่างที่ว่านะมันพอมี รบกวนบ้าง
ไม่มีขอรับไม่มี
เออดี เอาละ ที่มันเสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้ว ทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบทั่ว โยมที่มาที่ศาลา เตธรรมโตอิทังบลังเตธรรมโตอิทังบลัง ปรารถนาสิ่งใดจงเป็นผลสำเร็จผลสำเร็จผลสำเร็จทุกประการเทิน
เข้าแล้ว